เตี่ยเมตตานะคะ ประทานฮูเลือดให้กับเรามาจำนวน ห้า แผ่นค่ะ ทั้งนี้นะคะ เราจะมามอบให้กับลูกศิษย์เตี่ยนะคะ ที่รักและเคารพศรัทธาเตี่ยค่ะ รอฟังกติกาที่ช่องไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด นะคะ ว่าเราจะมีกติกาการแจกอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ